วันนี้คงจะคุยอยู่ในสองประเด็นเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องของ Long Term Care กับกองทุนฟื้นฟูนะคะ ก็เป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นเรื่องของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนนะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนเราจะใช้คำว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน แต่ตอนนี้เราจะรวมทุกสิทธิ์นะคะ ที่มาก็จะเป็นค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะ อันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนคนไทยทุกคนนะ ที่ มีภาวะพึ่งพิงต้องได้รับการดูแลระยะยาว ต่อเนื่องจนครบ สิบสอง เดือนนะคะ โดยโดยหน่วยบริการสถานบริการหรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เราจะเรียกว่าหน่วยจัดบริการนะ แล้วทั้งนี้จะเป็นไปตามกรอบและหลักเกณฑ์การจ่ายค่าบริการของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ ของคู่มือการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็ให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิง ก็คือคนไทยทุกสิทธิ์ที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการบริการสาธารณสุข ตามชุดสิทธิประโยชน์นะคะ โดยเชื่อมโยงกับการบริการทางสังคม ทั้งนี้ต้องมีการ ทั้งนี้จะต้องมีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เข้ามาดูแลนะคะ มาดูผลงานการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นรายงานความครอบคลุมพื้นที่การดำเนินงานของ Long Term Care นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้ขอโทษนะคะ พอดีไม่ตัดไม่ไม่ได้ตัด ห้าเก้า ออก คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย กองทุนตำบลของเราเนี่ยจะมีจำนวนอยู่ แปดร้อยสิบเอ็ด แห่งนะคะ มีลองมีอปทที่เข้าร่วม Long Term Care เนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้า แล้วมีอปทที่ดำเนินการไปแล้วนะคะ ห้าร้อยหกสิบสอง แห่ง คิดเป็น เก้าสิบสี่จุดสาม มีการโอนเงินไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้า ยังคงเหลืออีก สามสิบแปด แห่งนะคะ ที่ไม่ไม่มีการโอนไป ก็ประมาณ หกจุดแปด นะคะ ร้อยละ หกจุดแปด สามสิบแปด แห่งเนี่ยที่ไม่ได้ดำเนินการโอนไปเนี่ยมาจาก สาม สาเหตุนะคะ สาเหตุที่หนึ่งก็คือเป็น กลุ่มที่เข้ามาแล้วนะคะ ที่เป็นอปทที่เข้ามาแล้ว ไม่ได้ดำเนินการหรืออยู่ในระหว่างการโอนเงิน กลุ่มที่สองจะเป็นอปทที่เข้ามาใหม่อยู่ในระหว่างการคือมีการทำสัญญาไปแล้วยังไม่ได้เริ่มดำเนินการ กลุ่มที่สามจะเป็นอปทที่เข้ามาใหม่ และไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยนะคะ ก็จะอยู่รวมกันใน สามสิบแปด แห่ง พื้นการเข้าร่วมอปทของพื้นที่เขตหนึ่งเชียงใหม่อันนี้ให้ดูแต่ละแห่งนะคะว่าแต่ละแห่งเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่และเข้าไปเท่าไหร่นะคะอันนี้ให้ดูภาพไปนะคะ ก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแต่ละแห่งเป็นยังไงนะคะก็มีตามภาพที่ให้ดูตามแผนที่ ผลงานของผู้สูง อันนี้จะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุนะคะที่ดึงออกมาว่าในการบันทึก เอ ดี แอล นะคะในในครบที่ดูแลตาม ซี พี นะคะครบเก้าเดือน จะมีการบันทึก เอ ดี แอล เนี่ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวน เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ของเขตหนึ่งเชียงใหม่ รายงานภาวะพึ่งพิง ผู้มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแล ซี พี ตามแยกตามกลุ่มนะคะซึ่งการดูแลตาม ซี พี เนี่ยนะคะตาม Care Plan นี่จะมีอยู่สี่กลุ่มนะคะสี่ สี่กลุ่มและแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีว่าถ้าอายุมากกว่าหกสิบปีเขาก็จะมีสี่กลุ่มนี้แล้วก็ หลังหกคือไม่ว่าจะต่ำกว่าหกสิบปีหรือมากกว่าหกสิบปีก็จะอยู่ในสี่กลุ่มนี้นะคะจะเห็นว่าเชียงใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มากกว่าหกสิบปีหรือน้อยกว่าหกสิบปีเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างสูงนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็คือพะเยานะคะ อันดับสามก็จะเป็นที่ลำพูนค่ะ ปัญหาและอุปสรรคการดำเนินงาน Long Term Care ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา อันนี้รวบรวมมาจากที่ส่วนกลางเขารวบรวมมาทั้งจาก พี เอ็ม เขตและจากที่ที่ได้สอบถาม ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็นอยู่อยู่พบอยู่เจ็ดประเด็นนะคะประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของ คณะกรรมการกองทุนหรือผู้บริหารกองทุนบางส่วนยังขาดความรู้ความเข้าใจในระเบียบ ท้องถิ่นขาดความ ขาดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนแล้วก็เปลี่ยนผู้รับผิดชอบบ่อยหรือ ซี เอ็ม เปลี่ยนบ่อยนะคะข้อที่สามจะเป็นการคัดกรองกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย บางส่วนยังขาดคุณภาพในการคัดกรอง ข้อที่สี่เป็นการจัดระบบบริหารจัดการของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เช่นกรณีนี้อาจจะเป็นเรื่องของการไม่มั่นใจในระเบียบที่จะดำเนินการนะคะหรือการใช้ งบประมาณของศูนย์พัฒนานะคะที่เข้ามาร่วม ข้อที่ห้าจะบางพื้นที่อปทไม่ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของ Long Term Care ร่วมกับสปสชนะเนื่องจากท้องถิ่นดำเนินงานโดยงบของท้องถิ่นอยู่แล้วและใช้กลไกการขับเคลื่อนโดยอาสาสมัครนักบริบาลของท้องถิ่น ข้อที่หกการพัฒนาศักยภาพของ ซี เอ็ม ซี จี มีการชะลอเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้การอบรมต่างๆหยุดชะงักแล้วก็ ไม่สามารถจะดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้ ข้อที่เจ็ด จะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดซึ่งตอนนี้ก็มีการระบาดโดยเฉพาะเชียงใหม่ก็มีระบาดรายวันนะคะอันเนี้ยทำให้ไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ทำความเข้าใจได้ ไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ในการดูแลได้มันเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสี่นะคะ ส่วนประเด็นที่ส่วนกลางนะคะที่ส่งต่อส่วนกลางไปช่วยดำเนินการ ก็ข้อจะมีอยู่สามข้อใหญ่ๆนะคะก็คือข้อที่หนึ่งก็จะเป็นการบูรณาการการทำงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นย่อยก็คือเรื่องของการทำหนังสือซักซ้อมไปที่หน่วยงานของท้องถิ่นนะคะหรือว่าไปยังพื้นที่ที่จะทำงาน อันที่สองก็ ข้อย่อยของข้อที่ ข้อย่อยของข้อที่หนึ่งที่เป็นส่วนข้อที่สองนี่ก็คือ ภาคีนอกพื้นที่เนี่ยจะมีเสนอให้มีการประสานนะคะ ของท้องถิ่นให้เพิ่มการประสานเครือข่ายเช่นนายกอปทปลัดอปทหรือสมา พันธ์เทศบาลหรือชมรมอบตนะคะ ข้อที่สองก็เรื่องการเชิดชูและเสริมพลังของคนทำงานในพื้นที่ ข้อที่สามเรื่องข้อจำกัดการใช้โปรแกรม Long Term Care นะคะ อันนี้ก็จะมีข้อย่อยอยู่เยอะเหมือนกันนะคะตั้งหกข้อเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรแกรมช้ารายงานไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ต้องการคู่มือในการสื่อสาร คู่มือในการสื่อในการเรียนการสอนเพิ่มบทบาทเขตในการข้อมูลอันนี้เป็นทั้งของเขตและของพื้นที่นะคะเรื่องของข้อมูลเชิงลึกการสร้าง Reset Username Password นะคะแล้วก็การเชื่อมฐานข้อมูลโปรแกรม สาม ซี โปรแกรม Long Term Care ควรจะไปในทิศทางเดียวกันก็คือ ให้มันเชื่อมโยงกันได้สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะคะ อันนี้บางประเด็นที่เป็นที่ส่วนกลาง ก็จะเป็นส่วนกลางรับไปดำเนินการถ้าเป็นที่เขตเขตก็จะรับไปดำเนินการนะคะ ต่อไปจะเป็นแนวทางของปีหกห้า ปีหกห้านี้ก็จะงบประมาณเป็นระดับประเทศอยู่นะคะ ของ อันนี้เรียงให้ดูตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงหกห้านะคะว่าเราได้รับงบประมาณของ Long Term Care เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จะ ตั้งแต่ครั้งแรกเราจะได้หกร้อยนะคะไล่ขึ้นมาจนปีหกห้าล่าสุดเราจะได้ที่เก้าร้อยเก้าสิบล้านบาทนะคะเป้าหมายอยู่ที่ประชากร หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ สิบแปดคนอันนี้เป็นเป้าหมายที่ที่จะต้องดูแลในงบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการจัดบริการ Long Term Care นะคะสำหรับผู้ที่มีภาวะพึงพิงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการจัดบริการเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจะเหมือนกัน คือเริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนผู้มีภาวะพึ่งพิงนะคะซึ่งเป็นประชาชนคนไทยทุกคน เสร็จแล้ว จะการลงทะเบียนจะต้องลงในโปรแกรมที่ Long Term Care นะคะซึ่งหน่วยจัดบริการเนี่ย จะเป็นหน่วยประจำปฐมภูมิสถานบริการหรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ย จะต้องเป็นคนลงทะเบียนนะคะในโปรแกรม Long Term Care แล้วไปสู่ขั้นตอนที่สองคืออปทต้องยืนยันบันทึกข้อมูลบุคคลในพื้นที่นะคะ หลังจากนั้นสปสชคือการยืนยันที่ยืนยันในโปรแกรมคือทั้งหมดนี่จะทำในโปรแกรม Long Term Care เลยนะคะ เสร็จแล้วสปสชจะเข้าไปตรวจสอบนะคะข้อมูล พร้อมทั้งยืนยัน พร้อมทั้งยืนยันนะคะข้อมูลตัวนี้กลับไปที่ ของอปทนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้า มีการยืนยันเสร็จหน่วยบริการหรือหน่วยจัดบริการเนี่ยจะต้องทำ care plan นะคะทำ care plan เข้าเสนอเข้ามาที่อปท แล้วคณะกรรมการ Long Term Care นะคะจะพิจารณาและอนุมัติ ซี พี นะคะภายใน สิบห้า วันหลังจากได้รับ ซี พี นะคะ จากนั้นเนี่ย หลังจากได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางอปทนะคะก็จะดำเนินการจ่ายไปให้กับหน่วยจัดบริการ แต่ช่วงตอนที่ระหว่างที่สปสชตรวจสอบไปก่อนที่ Care Plan Care Plan จะเสนอเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยสปสชหลังจากตรวจสอบและอปทยืนยันเรียบร้อยสปสชเขตก็จะดำเนินการส่งไปที่ส่วนกลางเพื่อโอนเงินเหมาจ่าย หกพัน บาทต่อคนต่อปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ของ Long Term Care นะคะซึ่งจะเหมือนปีที่แล้วไม่ได้แตกต่างกันนะคะอันนี้ อันนี้ก็เป็นกลุ่มติดบ้านติดเตียงที่ได้กล่าวไปนะคะไม่ว่ามีสี่ประเภทก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็ติดบ้านที่เคลื่อนไหวได้บ้างและมีปัญหาการกินกลุ่มติดกลุ่มที่สองก็ติดบ้านนะคะแต่มีภาวะสับสนทางสมองกลุ่มที่สามก็ติดเตียงเคลื่อนไหวไม่ได้อาจจะมีปัญหาการกินหรือเจ็บป่วยรุนแรงกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นการเจ็บป่วยรุนแรงหรือระยะสุดท้ายของชีวิตค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้ประสานงานของสปสชเขตหนึ่งเชียงใหม่นะคะชื่อนงนุชสิริชัชวาลนะคะก็เบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า อีเมลตามนี้นะคะ ใน section ของ Long Term Care ก็จบการนำเสนอเท่านี้แล้วจะต่อด้วยของฟื้นฟูเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการขอรับค่าใช้จ่ายบริการสาธารณสุขนะคะหรือที่เราเรียกสั้นๆว่างบฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์นะคะ อันนี้วัตถุประสงค์นะคะก็จะมีอยู่สามข้อก็คือ คนพิการได้รับเครื่องช่วย คนพิการตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงและครอบคลุม คนพิการและผู้ป่วยที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์ได้รับบริการด้าน การฟื้นฟูด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่องทั้งในหน่วยบริการและในชุมชน ข้อที่สามส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือระหว่างหน่วยบริการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรคนพิการองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้องและชุมชนนะคะในการที่จะพัฒนารูปแบบการช่วยเหลือสนับสนุนและให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่กลุ่มเป้าหมายร่วมกันทั้งในหน่วยบริการและชุมชนอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานของปีงบประมาณ ห้าสี่ อันนี้จะเป็นตารางแสดงจำนวนอบจที่เข้าร่วมอันนี้เป็นกองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัดก่อนนะคะว่าในกองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัดในปีหกสี่เนี่ย ของเขตหนึ่งเชียงใหม่เราเข้าร่วมแปดจังหวัดนะคะก็คือแปดแห่ง แล้วแปดแห่งเนี่ย มีการสมทบนะคะ คือได้รับการจัดสรรห้าบาทเนี่ยนะคะอันนี้ได้รับจัดสรรครบทุกแปดแห่งนะคะ และกองทุนนี้มีการเบิกจ่ายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเพียงห้าแห่งนะคะ อีกสามแห่งเนี่ยหนึ่งแห่งเนี่ยน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสองแห่งเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินการทำข้อตกลงและเริ่มดำเนินการยังยังไม่ได้เริ่มดำเนินการนะคะ สรุปของปีประเด็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็ ก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการบันทึกข้อมูลในโปรแกรมนะคะอันนี้ก็จะฝากประเด็นไปด้วยว่าเท่าที่ดูในระบบยังไม่มีการบันทึกเข้ามานะคะส่วนมากก็จะเป็นทำลักษณะเป็นลักษณะแมนนวลลักษณะการลงรายงานเป็น paper หรือเป็นที่เป็นไม่ได้เข้าสู่ในระบบนะคะอันนี้ก็จะฝากไปด้วยนะคะว่าให้ท่านไปลงในโปรแกรม Disability ในโปรแกรมบันทึกข้อมูลของ ไม่ไม่ใช่ขอขออภัยค่ะต้องเข้าไปบันทึกในโปรแกรมของบริหารจัดการกองทุนฟื้นฟูของระดับจังหวัดนะคะซึ่งเขาจะมีโปรแกรมให้ลงบันทึกข้อมูลไปนะคะ ส่วนรายงานของผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี นะคะ Intermediate Care นะคะรายโรคเนี่ยจะมีอยู่สามรายโรคซึ่งเราอยู่ในในช่วงที่ต้องได้รับการฟื้นฟูนะคะ คือ stroke ก็คือหลอดเลือดในสมองนะคะ Trauma Brain Injury การบาดเจ็บในสมองนะคะ แล้วก็ Spinal Cord Injury การบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ในเขตหนึ่งเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมี stroke เนี่ยมากที่สุดนะคะคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายรองลงมาคือเป็นการบาดเจ็บที่สมองแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นบาดเจ็บที่ไขสันหลังก็สองร้อยห้าสิบหกราย จังหวัดที่มีการที่มี ไอ เอ็ม ซี มากที่สุดเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่รองลงมาก็คือเชียงรายแล้วก็พะเยานะคะก็ลำพูนนะที่เหลือก็จะลดหลั่นลงไปนะคะ สรุปแนวทางนะคะที่แตกต่างในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ หกสิบห้า นะคะ แหล่งงบประมาณเนี่ยปี หกสี่ เรามาเราได้มาจาก พี เอส ซี นะคะ ปี หกห้า จะเป็นงบเฉพาะของบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์คือแยกงบออกมาเลยนะคะไม่ได้รวม พี เอส ซี แล้ว กลุ่มเป้าหมายนี่เหมือนเดิมนะคะก็อย่างที่กล่าวไปก็เป็นสามโรคหลอดเลือดสมองบาดเจ็บที่สมองการบาดเจ็บที่สมองและไขสันหลังได้รับการบาดเจ็บอันนี้นะคะแต่ต้องเป็นพลระยะ acute และมีสภาวะทางการแพทย์คงที่มี Barthel Index นี่น้อยกว่าสิบห้านะคะหรือถ้าจะมีมากกว่าสิบห้าต้องมี ความผิดปกติเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนหน่วยบริการเนี่ยเป็นคลินิกกายภาพบำบัดเขตเมืองนะคะแล้วก็ปริมณฑลมีการนำร่องยี่สิบสี่แห่ง ในปีหกห้าเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะคะที่ยังเป็นคลินิกกายภาพ ในเขตเมือง อ๋อขอโทษค่ะ คือในปีหกห้าเนี่ยได้แตกต่างออกไปคือขยายไปทั้งสิบสามเขตไม่ใช่เฉพาะเขตเมืองแล้วแต่จะเป็นเป้าหมายสามสิบสี่แห่ง ที่เพิ่มเข้ามานะคะส่วนคุณสมบัติเนี่ยยังเป็นคลินิกกายภาพที่ผ่านการตรวจประเมินนะเป็นหน่วยบริการกายภาพบำบัดที่รับส่งต่อเฉพาะด้านนะคะ เป้าหมายเนี่ยยังเป็นในปีหกห้าเนี่ยค่ะหน่วยที่จะเข้าร่วมเนี่ย ก็เป็นคลินิกเอกชนนะคะซึ่งจะสามารถเข้าร่วมได้แต่ต้องมีหน่วยบริการประจำที่เข้ามาดูแลนะคะ ส่วนอัตราการจ่ายชดเชยนะคะ อันนี้ในการจ่ายชดเชยอ่ะ ปีที่แล้วเราจะมีจ่ายอยู่สองรายการนะคะเป็นรายการจ่ายตาม fee schedule นะคะครั้งละสี่ร้อยห้าสิบไม่เกินยี่สิบครั้งภายในหกเดือนอันที่สองจ่ายเพิ่มเติมหรือ add on หนึ่งพัน บาท ส่วนปีหกห้านี่เราตัด add on หนึ่งพัน บาทออกไปนะคะก็จะคงเหลืออยู่ที่รายการแรกก็คือปรับจ่ายนะคะตามรายการ fee schedule ครั้งละสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่เกินยี่สิบครั้งต่อรายการ ส่วนโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมคงเดิมนะคะเป็นโปรแกรม Visibility Portal นะคะอันนี้ก็จะเน้นความต่อเนื่องการจัดบริการระหว่างโรงพยาบาลและคลินิก ค่าบริการฟื้นฟูสมรรถภาพสมรรถภาพทางด้านการแพทย์นะคะปีนี้เราได้ปีหกห้านี้จะได้รับอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดสาม บาทต่อผู้มีสิทธิ์นะคะโดยแบ่งออกเป็นสองขานะคะขาแรกก็คือกองทุนฟื้นฟูจังหวัดห้าบาทไม่เกิน ไม่เกินห้าบาทต่อผู้มีสิทธิ์นะคะ ส่วน อีกขาหนึ่งจะเป็นจ่ายผลงานตามบริการก็คือ สิบสามบาท จุดเจ็ดสาม สิบสามจุดเจ็ดสาม บาทนะคะก็คือ สิบสามบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะต่อผู้มีสิทธิ์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายผลงานตามบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ค่าบริการฟื้นฟูนะคะหรือเป็นค่าที่จ่าย ในด้านการฝึกทักษะการดำรงชีวิตนะคะคนพิการนะคะ อันนี้ก็จะก็จะมีระบบการจ่าย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์หลักประกันสุขภาพนะคะก็จะมีอยู่สามส่วนก็คือผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่จำเป็นได้รับการฟื้นฟูซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยจะมีอยู่เก้าด้านนะคะก็จะทั้งกิจกรรมกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดการแก้ไขการพูดแล้วก็จิตบำบัดพฤติกรรมบำบัดฟื้นฟูการมองเห็นและก็พัฒนาการการฉีดยานะคะส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นไปตามที่สปสชเจ็ดสิบหกรายการนะคะค่าฝึก โอ เอ็ม นะคะสำหรับคนพิการการมองเห็นค่าฝึกทักษะการดำรงชีวิตและการเคลื่อนไหว ค่าฟื้นฟูนี่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็จะปรับเพิ่มให้มีคลินิกกายภาพบำบัดมาเบิกจ่ายในงบฟื้นฟูแทนงบบริการปฐมภูมิอย่างที่กล่าวไปนะคะและการปรับปรับอัตราชดเชยก็อย่างที่กล่าวไปว่าได้ค่าชดเชยเนี่ยสี่ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อ ต่อห้า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่เกินยี่สิบครั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นระยะที่หกเดือน ส่วนเรื่องของกิจกรรมบำบัดการแก้ไข การพูดก็จะเป็นในอัตราเดิมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะก็ส่วนกองทุนสมรรถภาพจังหวัดนะคะฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอันนี้ก็เป็นไปตามประกาศของสปสชนะคะก็คือเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะโดยประกาศนี้ก็ ตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็ยังใช้ประกาศเดิมอยู่ค่ะ ส่วนกองทุนนะคะฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ยค่ะก็จะจ่ายสิบสองรายการดังที่แนบไปเนี่ยค่ะตามสไลด์นะคะอันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยังใช้สิบสองรายการนี้อยู่ ส่วนอันนี้ อันนี้ภาพให้ดูนะคะว่าแต่ละเขตเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่ที่มีกองทุน ฟื้นฟูนะคะระดับจังหวัดนะคะเขตหนึ่งเชียงใหม่ก็มีแปดจังหวัดนะคะเท่าที่กล่าวไปค่ะ คลินิกกายภาพบำบัดที่จะเข้าเป็นหน่วยร่วมนะคะอันนี้อันที่หนึ่งจะต้องเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่มีใบอนุญาตประกอบสถานพยาบาล ในระยะแรกนะเรายังเปิดให้แต่คลินิกเอกชนที่เข้าร่วมนะคะ ส่วนคลินิกของภาครัฐที่ไม่ได้อยู่ในหน่วยบริการเนี่ยค่ะอันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ให้รับนะคะไม่ไม่ได้เปิดรับสมัครนะคะ ในระยะต่อไปนี้อาจจะต้องรอดูประกาศของสปสช.ก่อน ข้อที่สองนี่ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ประกาศนะคะของเกณฑ์การขึ้นการตรวจประเมินการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการสอง พันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักกายภาพบำบัดปฏิบัติงานตลอดเวลา อันที่สี่มีความพร้อมและสมัครใจเข้าร่วมเป็นหน่วยให้บริการ อันที่ห้ามีการเชื่อมโยงการบริการและก็ข้อมูลกับหน่วยบริการประจำและเครือข่ายหน่วยบริการที่ได้รับส่งต่อนะคะ อันนี้ก็จะต้องมีมีห้าข้อหลักๆนะคะ อันนี้โฟลว์การบริการและการเบิกจ่ายของกองทุนฟื้นฟูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ คับนะคะหรือ พี ซี ยู หน่วยบริการรับส่งต่อกรณีที่ดูแลอยู่และจะส่งต่อไปที่คลินิกกายภาพนะคะที่เราเรียกว่าคลินิกกายภาพบำบัดชุมชนชุมชนอบอุ่นนะคะที่จะส่งไปดูแล อันเนี้ย เขาจะส่งไปมันจะมีอยู่สามประเภทก็คือ stroke trauma brain injury แล้วก็ spinal cord injury เนี่ยนะคะที่พ้นระยะ acute แล้วจะส่งไปที่คลินิกคลินิกก็จะรับการดูแลนะคะในการที่คลินิกรับดูแลไปแล้วอันที่สำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือการพิสูจน์ตัวตนนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นครั้งก่อนที่ของคุณณัฐธรที่ตอนเช้าอะค่ะการออเทนนะคะอันนี้ต้องพิสูจน์ตัวตนก่อนที่จะให้บริการนะคะ หลังจากนั้นอาจจะบริการที่ที่ตั้งที่หน่วยงานตั้งอยู่หรือจะเป็นที่ชุมชนนะคะหลังจากนั้นก็มาลงโปรแกรม Disability Portal เนาะแล้วโปรแกรมนี้ก็จะเข้าสู่ที่ระบบการเบิกจ่ายของสปสช.ค่ะ ก็เป็นผู้ประสานงานนะคะเขตหนึ่งเชียงใหม่ดงนุชสิริชัชวาลนะคะก็ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอทั้งสองทั้งสองหัวเรื่องเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ